ลุงหล่าโฮมสเตย์ดอยสกาดนะคะ ฝากด้วยนะคะของเราเป็นโฮมสเตย์บ้านๆเลยของชาวดอยชาวเขาจริงๆเลยนะคะ แวะมาเที่ยวกันได้เลย มาทานอาหารเหนือ มาทานอาหารอร่อยๆของคุณแม่นะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวเขาสอบถามเส้นทางหน่อยถ้าพูดต้องมาจาก
ค่ะ
จังหวัดน่านมาที่นี่
อ่าถ้าถ้าเดินทางมาจากอ่าเราเริ่มที่สนามสนามบินเลยดีกว่าเนาะอ่าวิ่งเส้นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะมาที่ตัวอำเภอปัวจากนั้นขับจากตัวอำเภอปัวมาถึงประมาณอ่า
มา จังหวัดน่าน จังหวัดน่าน
อบตสถานค่ะจะมีซ้ายมือขับซ้ายมือตรงขึ้นมาเลยค่ะประมาณสิบห้ากิโลถึงดอยสกาดเลยนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าดอยสกาด
ใช่ค่ะดอยสกาดจะเป็นตำบลสกาดอำเภอปัวจังหวัดน่าน
อำเภอ อ๋อ
มีสี่หมู่บ้านนะคะ
จาก
สกาดเหนือสกาดกลางสกาดใต้แล้วก็ภูเกาะค่ะ
จาก จาก สนามบิน
จากสนามบินมาประมาณแปดสิบกิโลค่ะ
ออกไปสิบกิโล
อ่าถ้าถ้าลงจากดอยสกาดไปที่อำเภอปัวประมาณสิบห้ากิโลนะคะและจากอำเภอปัวเข้าในเมืองอีกค่ะใช้เวลาไม่นานค่ะลูกค้าทางสะดวกแล้วก็เป็นลาดยางถึงตัวหมู่บ้านเลยค่ะ
ถ้าถ้าจะมาพักที่นี่ต้องต้องติดต่อยังไง
ถ้าจะมาพักที่นี่นะคะเข้าไปที่เพจ Facebook ลุงหล่าโฮมสเตย์ดอยสกาดนะคะจองผ่านเพจเท่านั้นนะคะหรือว่าโทรมาสอบถามพี่มินได้เลยนะคะศูนย์ หก สอง สี่ เก้า หก เก้า หก สี่ หกค่ะ
อ๋อค่าที่พัก
ยินดีบริการนะคะ
พอจะแจ้งราคาที่พักได้ไหม
ได้ค่ะราคาที่พักก็จะเริ่มต้นที่คนละแปดร้อยบาทนะคะเราจะมีสองแบบถ้ามาสำหรับสองคนเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ สองพัน บาทหรือว่าจะมาเป็นกรุ๊ปครอบครัวใหญ่รับที่สิบคนสูงสุดนะคะคนละแปดร้อยบาทพร้อมอาหารสองมื้อเลยตอนเย็นจะเป็นขันโตกอาหารเหนือแล้วก็ตอนเช้าจะเป็นข้าวต้มอร่อยๆค่ะอันนี้ทั้งปีเลยค่ะเราจะไม่ได้ขึ้นราคาเลยถ้าถ้าช่วงหน้าฝนมาก็จะเจอหมอกแต่ก็จะเจอฝนหน่อยนะคะอาจจะเดินทางแบบลำบากนิดนึงเพราะเส้นทางของเราอาจจะแคบแล้วก็ลื่นแต่เจอหมอกแน่นอนประมาณเดือนกันยาสิงหามีหมอกแต่ถ้าเริ่มที่ประมาณตุลาพฤศจิกาธันวาจะไม่ค่อยมีหมอกแล้วค่ะอากาศบนดอยจะแห้งหมอกจะไม่ขึ้นเลยค่ะ แต่อากาศก็จะเย็นทั้งวันนะคะอ่าสูงสุดก็ประมาณแค่สิบยี่สิบห้าองศา ต่ำสุดถ้าหนาวจัดๆเลยก็อาจจะเลขตัวเดียวต้องรอลุ้นค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับลุงหล่าโฮมสเตย์ดอยสกาดแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะมาน่านอย่าลืมมาหากันนะคะ
ถึงคิดถึงคิดถึงอยากดึงเธอเข้ามากอดน้อมคอมาหอมสักฟอดแต่ฟ้าพาเราห่างไกล กี่วันกี่เดือนกี่ปี จะรอตรงนี้เรื่ อยไป มั่นใจในรักฉันได้ มั่นใจตัวเธอ เช่นกัน